ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ BELL RO ครับ วันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟจุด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 นะ ผมไม่ขอบอกนะครับ แต่ว่าก็มีหลายคนนะครับ รู้นะว่าผมเล่นเซิร์ฟอะไรนะครับ แต่วันนี้ผมเองก็ว่าจะพาเพื่อนๆมาเดินดูนะครับเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะ เซิร์ฟนี้มันสามารถเล่นได้มือถือ ก็ได้นะครับ เล่นในคอมก็ได้นะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ คนเยอะมากครับ เซิร์ฟนี้ตอนนี้มันยังไม่มี high class นะครับ เห็น GM บ้างนะ วันนี้ผมเองก็เลยแบบว่าจะพาเพื่อนๆมาเดินดูบรรยากาศนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะ มาดูคนครับ คนก็เยอะนะ ถ้าใครอยากจะมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ AB ก็เป็นตัวนี้นะครับ จะได้ AB ครับ ส่วนใครที่สร้างตัวใหม่นะครับ ให้มา warp ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไปยิงดอก ไปยิงอะไรมันจะบอกเลเวลนะครับ พายอน บาบิลันครับ อะไรประมาณนี้นะ มันจะจ่าย1,000นะครับ warp ไปแต่ละครั้งนะ เดี๋ยวเรามาเดินดูคนก่อนครับ ว่าคนเยอะไหม ผมว่าเซิร์ฟนี้คนเยอะนะครับ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ ของไทยนะครับ คนก็เยอะนะ ก็น่าเล่นนะครับ ลองมาเล่นดูนะครับ ราคา M ตอนนี้ก็เซิร์ฟนี้นะครับ เห็นเขาขายอยู่ที่ราคา M นะครับ 65 บาทนะ 1M นะครับ ก็ถือว่าแพงนะครับ เขาเองก็จะมีกลุ่มซื้อขายของเขาอยู่นะครับ ซึ่งเป็นตัวเซลล์นะครับ เป็นคนดูแลนะ ผมก็ถาม GM อยู่นะครับว่า ได้เอาการ์ดอะไรออกไหมครับ เขาก็บอกว่า การ์ดบอสทุกตัวก็ drop ตามปกติครับ สามารถล่าได้ครับ ก็สรุปนะครับ เขาไม่ได้เอาการ์ด ghost การ์ดแมงทองออกนะครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ก็คนเยอะนะครับ ราคา M ก็ดีด้วยนะครับ ตอนนี้ M ก็อยู่ที่ประมาณ 65 บาทนะครับ ถือว่าตังหายากนะครับ ผมนี่เล่นมา โอ้โห ตังยังไม่ถึง 500,000 เลย อยู่ที่ประมาณหลักหมื่น 20,000 นี่แหละครับ <laughs> คอร์สก็ถือว่าราคาแพงนะ มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ เดี๋ยวขอเดินดูหน่อย โหใส่เขาบาโฟด้วย อันนี้เป็นตู้ lucky นะครับ ก็สุ่มครั้งละ600,000นะครับ มันจะได้ของรางวัลครับ บางคนอาจจะดวงดีครับนี่ครับ ได้ยอดเงินโบนัสไป 170 กว่าล้านนะครับ ถ้าคนดวงดีนะ แต่ว่า600,000ก็ถือว่าแพงนะครับ มาดูนี่ครับตัวนี้ครับใส่ของบาโฟครับ กดดูดิ เห็นไหมของเขาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับคอร์สบาโฟ ถ้าถามว่าคอร์สบาโฟมันได้มาจากไหน คอร์สบาโฟนะครับคอร์สพวกนี้นะ เราจะได้มาจากเราบริจาคให้เซฟนะครับ ผมเองก็ถาม GM อยู่นะครับว่า การบริจาคให้เซฟอ่ะ มันจะสุ่มได้1ครั้งนะครับ ไม่ใช่นะครับผมพูดผิด ถ้าเกิดว่าเราบริจาคให้เซฟอ่ะ500 บาท จะสามารถสุ่มได้1ครั้งนะครับ ถ้า 1,000 ก็2ครั้งนะครับ ก็ไล่ไปครับทุก500 บาท จะสุ่มได้1ครั้งนะครับไอเทมก็นี่ครับมาสุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเราบริจาคนะ มันจะมีหน้าเว็บนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นตู้บริจาคนะครับ ถ้า500เราจะได้สุ่ม1ครั้งนี่ครับ มันจะสุ่มของอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับเหรียญนะ นี่ อันนี้เป็นคอร์สปีกทองนะครับ ครับเมื่อกำจัดหมอนจะได้ คืออะไรวะ 15% ผมก็ไม่เข้าใจนะ ค่าประสบการณ์หรือเปล่าอ๋อเนี่ยมันจะได้เพิ่มดอก 15% แล้วก็ EXP ครับ 15% นะแล้วก็ได้น้ำหนักเพิ่มอีก 1,500 ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มได้นะ อยู่ที่คนบริจาคนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับนี่ครับคอร์สบาโฟทองนะ นี่ครับคุณสมบัติก็ประมาณนี้นะ นี่คุณดูมันมีให้กี่อย่าง 1 2 3 4 5 6 7นี่7อย่างเอง บริจาค500สุ่มได้1ครั้ง มีโอกาส ผมว่าดีก็ดีนะบริจาคสัก 2,000 สุ่มสัก4ครั้งก็ไม่แน่นะอาจจะ ดวงดีนะครับได้คอร์สบาโฟก็ได้นะใครจะไปรู้นะ ว่าไหมอ้าวเป็นไรวะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมมันค้างอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ ครับมาต่อครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า นี่ครับมันมีของทั้งหมด7อย่างนะครับโอกาสสุ่มได้ของบาโฟทองก็มีสูงนะครับ ผมว่ามันก็ได้ง่ายนะเพราะว่าคนใส่เยอะนะครับ อ่ะมาดูอีกตู้หนึ่งครับตู้หนึ่งก็จะเป็น นี่ครับ ก็น่าจะ7อย่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนคอร์สครับ อันนี้เป็นคอร์สอะไรวะ เป็นคอร์สปีกนะครับนี่ครับคุณสมบัติก็ประมาณนี้นะลองอ่านดูครับ เพิ่มค่าประสบการณ์เพิ่ม drop 10% เพิ่มน้ำหนัก 1,000 อันนี้อะไรวะอ๋ออันนี้เป็นไม้ไม่เกี่ยว แล้วก็มีไข่ด้วยครับเป็นไข่พวกนี้นะมันจะสุ่มได้คอร์สต่างๆนะ เซิร์ฟนี้ไม่มีไข่ขายนะครับ ต้องมาบริจาคอย่างเดียวนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแสงพระอาทิตย์นะครับ สามารถสุ่มได้นะ ผมว่าถ้าจะสุ่มนะ ขอสุ่มเป็นเขาบาโฟดีกว่านะ มีปีกด้วย มีบาโฟทองด้วยนะครับ ปีกทองนะ เป็นคอร์สนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะ บริจาคให้เขาอยู่นะ แต่ไม่รู้วันไหนนะครับ ก็ยังไงต่อมาดูราคาของด้วย ก็ของก็ไม่ได้แพงมากนะครับ เนี่ยคอร์สพวกนี้ก็ ไม่กี่ร้อยนะครับ แต่ว่าเห็นเขา ผมเห็นเขาขายเขาบาโฟอยู่นะ ในกลุ่มของเกมนี้นะครับ เขาขายกันอยู่ที่ประมาณ 1,100 นะ เห็นเขาขายนะครับนะ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากสุ่มคุณไป ซื้อนอกเอาก็ได้นะครับ อันนี้คือผมแนะนำนะ ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราบริจาค 1,000 นะครับ เราจะได้มา 10,000 แต้มนะ 10,000 แต้มเราสามารถซื้อพวกนี้ได้นะครับ ซื้อพวกนี้ได้นะครับพวกนี้ก็จะใช้ครับ 500 แต้มอะไรก็ว่าไป มันก็จะลดแต้มคุณไปเรื่อยๆนะ เข้าใจนะครับ บริจาค 1,000 ได้ 10,000 แต้มนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ลองไปอ่านดูหน้าเว็บนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ หรือไม่คุณก็ทักไปถาม ช่องแชทก็ได้นะครับ ของทาง เว็บเขานะครับ ผมว่า คิดดูเพื่อนๆลองคิดดูขนาดเซิร์ฟเถื่อน ยังทำให้เล่นในมือถือได้ แล้วคุณคิดดูเซิร์ฟจริงที่เราเล่นนะของ UE มันยังไม่ทำให้เล่นในมือถือได้นะคิดดูคุณคิดดูอะ ว่าเซิร์ฟเถื่อนแม่งยังเจ๋งกว่าเซิร์ฟจริง <laughs> สามารถให้เล่นในมือถือได้ด้วย ก็เดินดูคร่าวๆเดี๋ยวมาดูนี่ครับโซนพ่อค้าก็อยู่ประมาณนี้ครับพ่อค้าคนกลางนะ บางคนก็ย้ายมาจากเซิร์ฟเฮล่าก็มีนะครับ ลองมาเล่นดูนะครับ จ้างบินอะไรก็มีนะ นี่นะครับคนก็เยอะนะครับ มันยังไม่มีใครค้านนะครับก็ลืมบอกไป ใครที่สนใจจะเล่นก็เล่นเข้ามาเล่นได้นะครับ ผมเองก็เล่นเซิร์ฟนี้ก็สนุกอยู่นะ เพราะว่าคนก็เยอะนะครับกิจกรรมอะไรก็มีจัดนะ GM เขาก็จัดนะครับ ส่วน ไข่เขายังไม่เอามาขายนะผมก็ถาม GM นะครับว่า ทำไมไม่เอาไข่ว่าสุ่มเปิดได้คอร์สมาขายเขาบอกว่า เขาไม่อยากเอามาขายนะเขากลัวแบบว่าคนนะ ใส่คอร์สเยอะเกินไปนะเขาบอกเขาก็เลยว่าไม่อยากให้คอร์สมันล้นตลาดนะ เขาก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปคิดดูก่อนนะครับว่า เขาจะเอามาขายหรือเปล่านะ แต่ผมว่า GM ก็พูดถูกนะไม่อยากเอาไข่มาขายก็เพราะว่าไม่อยากให้คอร์สมันล้นตลาดนะครับ เขาก็คิดถูกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมก็เห็น GM เขาไลฟ์สดนะ เล่นกิจกรรมผมก็เลยเข้าไปทักไปถามเขาเนี่ยแหละครับ ถามให้รู้ไปเลยว่าเป็นยังไง ก็ยังดีนะครับที่ GM เขายังรับฟังพวกเราอยู่นะ ไม่เหมือนเซิร์ฟ EE นะ แสดงอะไรไปมันก็เดี๋ยวจะนำไปพิจารณาอะไรของมันไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้เขาก็ยังเก็บมาคิดอยู่นะว่าเขาจะทำหรือไม่ทำดีนะครับ วันนี้ผมเองก็มารีวิวเดินดูให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับ ราคา M ก็ตอนนี้ก็ 65 บาทนะครับ ก็ถือว่าแพงนะ ใครที่อยากจะโหลดเกมก็ลองทักมาเพจผมก็ได้นะครับ เซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวผมจะเอา ตัวเซิร์ฟ นี้เอาให้ทางเพจนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นนะ วันนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ